สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะฮะไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือว่าบังเอิญผ่านเข้ามานะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราทำการแกะกล่องแล้วก็ประกอบเจ้าตัว Figure-rise Labo นะฮะ Fumina Hoshino ตัวนี้ไปแล้วนะฮะคลิปนี้ก็เลยจะมารีวิวให้ดูนะฮะว่าผมเนี่ยรู้สึกยังไงชอบไม่ชอบตรงไหนยังไงบ้างเกี่ยวกับตัวเอ่อ Figure-rise ตัวนี้นะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะหลังจากที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะฮะนี่ ท่าเดียวกันกับหน้ากล่องเลยนะเป็นแบบเดียวกันเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันดีกว่านะนี่ ก็สัดส่วนนะฮะสีผิวอะไรต่างๆเนี่ยก็สวยงามดีนะฮะอย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วเนี่ยว่าตัวเนื้อผิวหนังเนี่ยที่เป็นส่วนผิวหนังของเขาเนี่ยจะมีการฉีดสีส้มเข้าไปด้วยนะฮะทำให้ตัวผิวหนังของเขาเนี่ยมันมีออกชมพูชมพูแดงๆส้มๆคล้ายๆกับผิวหนังของคนจริงๆเลยนะฮะมันเลยมีสีที่แบบเหมือนเนื้อผิวหนังของมนุษย์จริงๆนั่นเองนะฮะมีความแบบอมชมพูอะไรประมาณนั้นน่ะนะฮะ นี่ก็สวยงามเลยทีเดียวเชียวนะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะฮะพวกกางเกงหรือว่าเสื้อของเขาเนี่ยมันจะมีการ ทำสีที่แบบมีความเงาเงาเห็นไหมเนี่ยเวลาเล่นกับแสงเวลาสะท้อนกับแสงมันจะมีแบบความมันเงานะฮะนี่เลื่อมเลยนะฮะมันเงาเลื่อมอย่างกับขัดแว็กมานะฮะ ฐานก็สวยนะฐานเป็นฐานเออสีฟ้านะฮะใสๆนิดนึงนะฮะเนี่ยขุ่นๆมัวๆนะไม่ถึงกระทึบนะมองมองทะลุเห็นมือผมได้นะฮะ นี่แล้วก็มีเหมือนเอ่อน้ำนะฮะพุ่งขึ้นมาอย่างนี้ด้วยนะฮะนี่สวยงามเลยนะฮะโดยรวมเนี่ยผมถือว่าชอบนะสวยดีนะฮะพวกสีเอ่อผิวหนังแล้วก็พวกชุดของเขาเนี่ยสีทำสีออกมาได้สวยเลยนะฮะ แต่ว่าจุดที่ไม่ชอบมันก็ยังมีอยู่นะฮะด้วยความที่มันเป็นเอ่อพลาสติกโมเดลนะฮะเป็นโมเดลแบบประกอบนะฮะเป็น part ชิ้นๆมาให้แล้วเราก็เอามาประกอบนะมันก็จะมีจุดที่แบบว่า เป็นจุดที่เรียกว่าไงดีอ่ะเนี่ยนะเห็นไหมตรงขาสีส้มๆเห็นป่ะนะคือมันเป็นจุดที่ยึดอยู่กับแผงนะแล้วเราก็ต้องตัดมันออกมานั่นเองนะฮะซึ่งมันซึ่งจุดที่ยึดตรงนี้เนี่ยมันเป็นสีส้มพอดีนะฮะเวลาตัดออกมามันก็เลยยังเห็นเป็นสีส้มแบบนี้นะฮะก็เป็นจุดที่แบบเออไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะฮะ จุดอื่นๆก็เหมือนกันนะฮะร่องรอยที่เราแบบตัดออกมาจากแผงนะฮะเนี่ยอย่างเช่นตรงหัวเนี่ยนะฮะมันจะมีจุดที่แบบเออเป็นร่องรอยที่เห็นได้ชัดเลยนะว่าเป็นจุดที่ยึดติดอยู่กับแผงแล้วเราตัดออกมานะฮะ ก็มีหลายจุดอยู่เหมือนกันนะที่เห็นค่อนข้างชัดเลยนะฮะแล้วก็ขั้นตอนการประกอบเนี่ยขั้นตอนมันไม่ยุ่งยากนะประกอบง่ายนะขั้นตอนต่างๆเนี่ยแต่ว่าจุดที่ยากเนี่ยมันคือเวลา ประกบชิ้นส่วนแต่ละชิ้นเข้าด้วยกันซะมากกว่านะฮะคือมันประกบชิ้นส่วนยากมากนะฮะโคตรแน่นนะบอกเลยกว่าจะแบบประกบชิ้นแต่ละชิ้นได้ในแบบโอ้โหเสียวเดือยจะหักมากนะฮะอย่างจุดตรงนี้เนี่ยตรงกางเกงตรงนี้เนี่ย มันไม่สนิทเนี่ยเห็นไหมมันยังมันยังมีรอยแหว่งอยู่เลยเห็นปะคือผมพยายามจะกดจะบีบให้มันเข้านะแต่มันไม่เข้าอ่ะคือจะกดให้แรงกว่านี้ก็กลัวจะแบบเดือยจะหักหรือว่าตัวพลาสติกมันจะแตกมันจะหักเสียหายนะฮะก็เลยไม่กล้าบีบแรงอะไรมากนะฮะแต่ผมก็บีบไปแรงพอสมควรนะแต่มันก็ไม่เข้าเหมือนกันนะจุดอื่นก็เหมือนกันนะฝั่งนี้เนี่ยฝั่งนี้รอยประกบมันเข้ากันก็จริงนะแต่ว่าผมก็บีบแรงพอสมควรเลยนะฮะส่วนเสื้อนะฮะเสื้อนี่ก็ประกบยากเหมือนกันนะตรงเนี่ยฝั่งเนี้ยซ้ายขวาเนี่ยนะฮะเวลาประกบเข้าไปปั๊บเนี่ยโอ้โหโคตรแน่นนะฮะต้องใช้แรงกดมากเลยนะฮะกว่าจะแบบเข้าล็อกเข้าช่องของมันนะฮะซึ่งกดแรงก็ไม่ได้นะกลัวจะหักกลัวจะแตกนะฮะ ก็เป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับตัวนี้นะฮะซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้เป็นเหมือนกันหมดทุกตัวก็ได้นะพวกเรื่องของการแบบประกบชิ้นส่วนยากอะไรประมาณนี้นะซึ่งผมอาจจะโชคร้ายได้ตัวที่มันประกบยากมาพอดี <laughs> นะฮะก็ซวยไปนะฮะแต่ว่าอย่างอื่นโดยรวมก็ถือว่าสวยงามแล้วก็ชอบมากเลยนะตัวนี้นะสวยงามมากนะถึงแม้จะขัดขัดใจไอ้พวกร่องรอยที่แบบเป็นจุดยึดอยู่กับแผงชิ้นส่วนก็ตามทีนะฮะแล้วก็ขัดใจตรงนี้รอยแหว่งนิดนึงนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะส่วนเรื่องชิ้นส่วนที่เขาให้มาเนี่ยเราก็ใช้หมดครบทุกชิ้นนะฮะไม่มีชิ้นส่วนเหลือแม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะฮะใช้ครบเลยนะนี่ดู detail รายละเอียดตรงหน้าท้องฮะ หน้าท้องเนี่ยมีการลง detail รายละเอียดที่เหมือนกับกล้ามท้องอยู่ด้วยนะฮะมันจะไม่ได้เป็นพื้นผิวแบบเรียบเป็นหน้าท้องแบบเรียบๆนะฮะมันจะมีความแบบเออเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นเนินนะฮะอารมณ์เหมือนกล้ามท้องนะฮะซึ่งก็ทำออกมาได้สวยงามมากนะฮะนี่มีกล้ามท้องด้วยนะฮะแหมช่างเป็น ชุดที่แบบดูแล้วกระตุกจิตกระชากใจซะเหลือเกินนะสำหรับ Fumina ตัวนี้นะฮะนี่กล้ามท้องขาวๆเลยนะฮะนี่ต้นขาอวบๆนะ นี่นะ สวยงามมากนะฮะตัวนี้นะฮะต้องบอกเลยนะสวยงามมากนะฮะคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปนะฮะนี่ต้นขาอวบๆสะโพกใหญ่ๆนะฮะหน้าท้องขาวๆนี่นะฮะนมโตๆนะฮะนี่เป็นไงสวยงามนะฮะ นี่ซึ่งใครที่สนใจนะฮะก็สามารถไปลองหาซื้อได้นะฮะน่าจะมีของเหลืออยู่นะหลายๆร้านนะฮะหลายๆร้านน่าจะมีของเหลืออยู่นะ โอเคฮะโดยรวมก็มีประมาณนี้นะฮะจุดที่ให้พูดถึงนะก็ส่วนที่ไม่ชอบเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการประกบชิ้นส่วนเข้าด้วยกันที่มันประกบยากมากนะฮะส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องพวกร่องรอยที่แบบเป็นจุดยึดอยู่กับแผงชิ้นส่วนของเขานะเป็นร่องรอยที่เราตัดออกมาจากแผงนั่นเองนะมันจะมีร่องรอยอยู่บ้างตามจุดต่างๆของ ตัว figure นะฮะก็บางจุดก็เห็นชัดบ้างบางจุดก็เห็นไม่ค่อยชัดนะฮะ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปตอนเอ่อแกะกล่องแล้วก็ประกอบเนี่ยก็สามารถย้อนไปดูได้นะฮะ สำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าใครชอบไม่ชอบไงก็คอมเมนต์มาติชมกันได้นะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ